รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลชวนบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ 4 กันยายนนี้
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยกองพัฒนานักศึกษาร่วมกับภาควิชาวิทยาศาสตร์การธนาคารเลือด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล จัดหน่วยเคลื่อนที่เพื่อรับบริจาคโลหิต จากนักศึกษาบุคลากรและบุคคลทั่วไป ให้มีปริมาณเลือดสำรองเพียงพอต่อการนำไปรักษาผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะวิกฤตจำเป็นต้องใช้เลือดได้อย่างต่อเนื่อง และถือเป็นปีมหามงคล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา วันที่ 2 เมษายน 2568 จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจ ร่วมบริจาคโลหิตในวันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 เวลา 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ณ ห้องประชุมโสธนาพิทักษ์ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 48 พระชันษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ผู้ที่สนใจสอบถามข้อมูลและดูรายละเอียดการเตรียมตัวก่อนเข้ารับบริจาคโลหิตได้ที่ Facebook กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ